Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อ่ะเป่าเค้ก เป่าเค้ก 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 นี่สมมุติว่าเป็นเค้กนี่ เป่าเค้ก โอ้ โอเค เป่าเค้กเรียบร้อย สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดี อย่างงอแงเลี้ยงง่ายๆนะคะ โอเค นะ ขอให้หนูผู้เลี้ยงง่ายๆ เป็นคนดีของพ่อของแม่นะ ให้หนูสุขภาพแข็งแรง โตไวๆนะลูกนะ หนูวันนี้หนูอายุครบ3 เดือนแล้ว เป็นเด็กดี เลี้ยงง่ายๆ อะไรผ้าพันหัวเหรอ ฮะ ฮะ 3 เดือนแล้วนะ โตเป็นสาวแล้วนะ รู้ไหม รู้ไหมว่าโตเป็นสาวแล้ว <laughs> โตเป็นสาวแล้ว <laughs> โตเป็นสาวแล้วนะ หืม เออ โตเป็นสาวสวยแล้ว เออ ไปจีบบ่าวไป จีบบ่าวไหม ไปจีบหนุ่มๆไหม ไปจีบ เออ ไปจีบหนุ่มๆไหม ไปไหม ฮะ ไปจีบหนุ่มๆไหม ฮะ ไปจีบหนุ่มๆไหม หืม ไปจีบหนุ่มๆไหมลูก ฮะนี่ นี่ครบ3 เดือนแล้ว โตแล้ว โตแล้ว โตแล้วค่ะ ขอบคุณป้าป้านะนะอาอา เร็วๆ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน กะเดือนหน้า เดือนหน้านี่ก็ได้ฉีดวัคซีน วัคซีน เขาเอิ้นวัคซีน4 เดือนบ่ครับ กับประมาณนั้นเนาะ เดือนหน้าวันที่ประมาณวันที่16 16หรือ10เท่าไหร่นี่แหละครับ เพราะว่ามึงในตารางใบสีชมพูอยู่ หมอนัดฉีด4 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนฉีดที เนาะ โอ้ย อีพ่ออีแม่ ห่มผ้าห่มให้ผ้าห่มเพิ่น <laughs> เอาห่ม ช่วงนี้อากาศมันก็สีเย็นๆเนี่ย ก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ห่มผ้าให้เพิ่น พอดีเพิ่นนอนกับแม่เพิ่น <laughs> ตื่นขึ้นมาจะ เช้าจักหน่อยมื้อนี้พี่น้อง ก็นอนเล่น พอดีตาหน่อยลงจากที่นอนมาเห็นเพิ่นนี่ พอดีมื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่น 19 วันที่ 19 ทุกวันที่ 19 ของเดือน เนเน่จะได้ร้อง Happy Birthday เนาะ นะ โอเคไหม พ่อจะร้อง Happy Birthday ให้ ต่อไปก็เป็นปีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนก่อนเนาะ นะเนเน่นะ นะ โอเคนะ เดี๋ยวพ่อจะร้อง Happy Birthday ให้ทุกเดือนเลย จนกว่าจะได้ปีหนึ่ง เนาะ โอเคไหม ถ้าเป็นปีหนึ่งแล้วก็ค่อยเหมือนกับคนอื่นเขา ร้องเป็นปีปีไป Happy birthday to you Happy birthday to you ร้องเลย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ปูนปูน ปูนปูน เป่าปากเหมือนพ่อเลย นี่เนี่ย ออกกำลังกายก่อน เอาเดี๋ยวห่มผ้าให้แล้วถีบออกนะ <laughs> ห่มผ้าให้แล้วถีบออก ถีบ ถ้าห่มผ้าให้เพิ่นสิถีบออก ให้เพิ่นถีบออกพี่น้อง ก็เป็นการบริหารขาเพิ่นอีก <laughs> ความคิดของตาหน่อยเหรอวะ นี่เห็นไหมมันก็ถีบออก ถ้าห่มผ้าให้เพิ่นเพิ่นสิถีบออก ทีบอก ทีบอกเร็วเร็วทีบอก ทีบอก ทีบอก เดี๋ยวก็ทีบอกพี่น้อง <laughs> บริหาร แขนขา อยู่จังซี่แหละครับผมถ้าตื่นขึ้นมา เดี๋ยวจังหน่อยจังสิอาบน้ำให้ มันสายๆกว่านี้ก่อน Happy birthday to you ขอบคุณป้าๆน้าๆอาๆเร็ว ที่เข้ามาให้กำลังใจเนเน่ตลอดเลยขอบคุณค่ะ เนเน่ขอขอบคุณป้าๆน้าๆอาๆทุกท่าน ที่รักและเอ็นดูเนเน่ คอยสนับสนุนผลงาน อาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งเนาะ ก็คอยติดตามแต่วันนี้เป็นวันเกิดเนเน่เนเน่ก็จะอวยพรให้ป้าป้าน้าน้าอาอามีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ อวยพรให้เพิ่นตะลุเพิ่น ให้การสนับสนุนเฮา เฮาอย่าลืมบุญคุณ เพิ่น นะ เราต้อง เอาทำอะไร โอ้ยพี่น้อง เอาเลยตามสบายตามสบายเลยลูกตามสบาย อ่ะ อืด อืด โอ้ย อวยพรวันเกิดกำลังนั่น เอาตามสบายเถอะตามสบาย อ่ะตามสบายตามความชอบของตัวเอง อืด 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 รุนแรงพายุรุนแรง รุนแรงและพายุรุนแรงติ้วดิวดิว ครับ อ่ะ เสร็จยังเอาเร็วๆอ่ะบืด เร็วๆเร็วๆ เร็วๆทำดีๆทำดีๆไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายหรอก ไม่ต้องอาย เรื่องขี้เรื่องเยี่ยวมันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายหรอก ไม่ต้องอาย อายเหรอ หนูอายเหรอ ว่าเนี่ยนมเต็มปากเลยนมเต็มปากเลยมาดอยเดี๋ยวพ่อเนี่ย เร็วๆอืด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  อื บ แม่แพรไปซักผ้า แม่แพรซักผ้าให้หนูอยู่ แม่แพรซักผ้าให้หนูอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะโมโหนะ เขาซักผ้ายังไม่เสร็จ อะจูขี้หมา อะจูขี้หมา โอเค พี่น้อง ไปก่อน มื้อนี้ Happy Birthday เนเน่ครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ